สวัสดีครับวันนี้จะมา แนะนำวิธีการเพาะ ต้นกวักมรกตด่างเอากวักมรกตนะครับ เพราะกวักมรกตนี่เป็นไม้มงคลนะครับเนาะ ก็ เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับอยู่ในร่มได้อยู่ในห้องแอร์ได้วิธีง่ายๆแล้วประหยัดแล้วก็ เซฟมากที่สุดนะครับก็มีขวดน้ำ พลาสติกนะครับ อ่า เรา ตัด สายก่อสร้างธรรมดาเนี่ยใส่ลงไป สายก่อสร้างธรรมดา นะ ลดให้ไป พอชุ่มนะฮะพอท่วมชั้นทรายขึ้นมา แล้วก็นำต้นกวักมรกตที่เราตัดนะ ปักชำลงไป ครับ นะฮะ มัน ทรงกระบอกนะครับมันก็จะช่วยประคองลำต้นไว้ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับสักประมาณหนึ่งเดือน รากก็จะออกนะครับแบบนี้ก็ชำแบบใบครับอันนี้ก็ตัดใบมานะครับ ตัดใบมาก็ชำน้ำนะครับบางท่านก็อาจจะเอา เอาทรายด้วยบางท่านก็ใช้น้ำเปล่านะครับบางท่านก็จะ ปักบน พิสมอสนะครับแต่อันนี้วิธีที่ง่ายแล้วก็สะดวกและรวด